นี่นะคะก็จะเป็นโอ่งน้ำมนต์นะคะ ที่พระแช่น้ำมนต์ทุกองค์นะคะ จะอยู่ด้านในนี้ สวัสดีค่ะพบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ ตอนนี้นะคะดาก็อยู่ที่วัดประดู่ฉิมพีนะคะ วัดหลวงปู่โต๊ะของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ดาจะพามากราบหลวงปู่โต๊ะกันค่ะ ติดตามรับชมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการดอกไม้ธูปเทียนนะคะ คุณป้าสวัสดีค่ะ แล้วก็ใครเนาะ ทำยูทูบเหรอลูก มาทำ ยูทูบ ค่ะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์เนาะ เดี๋ยวมารบกวนสอบถามอะไรคุณป้ากันเล็กๆน้อยๆดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปกราบหลวงปู่กันก่อนเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นโอ่งน้ำมนต์นะคะ ที่พระแช่น้ำมนต์ทุกองค์นะคะ จะอยู่ด้านในนี้ และล้อมรอบด้วยพระหลวงปู่โต๊ะหลากหลายรุ่นเลยนะคะ คิดดูง่ายๆนะคะ ว่าพระแช่น้ำมนต์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องพุทธคุณมันสุดยอดอยู่แล้วนะคะ อยู่ในโอ่งน้ำมนต์อันนี้เลยนะคะ ผ่านพิธีการปลุกเสกต่างๆนะคะ ไม่ต้องพูดถึงนะคะว่าดีแค่ไหนค่ะ สวัสดีคุณป้าแจวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครเดินทางมากราบนมัสการหลวงปู่โต๊ะนะคะ ต้องได้เจอคุณป้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> คุณป้าจะอยู่ประจำการตรงตรงดอกไม้ธูปเทียนเลยใช่ไหมคะ
อยู่ประจำ ใช่ค่ะ
คุณป้าอยู่มากี่ปีแล้วคะ
ป้าอยู่ตรงนี้มาห้าสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ห้าสิบกว่าปีเลยเหรอคะ
ค่ะ
ก็คือทันหลวงปู่เลยใช่ไหมคะคุณป้า
ทันค่ะ ทันค่ะ
อ๋อ และดาอยากจะสอบถามอย่างนี้นะคะ จากประสบการณ์ตรงนะคะที่ลูกค้านะคะนำพระมาปล่อยนะคะ ที่ทันหลวงปู่คือรับจากมือเลยเนี่ย คือได้อยากทราบว่าสมัยก่อนเนี่ยคือหลวงปู่หยิบพระให้จากย่ามเนี่ยคือเลือกรุ่นไม่ได้เลยใช่ไหมคะคือยังไง
ไม่ได้ค่ะ หลวงปู่ให้อันไหนก็ต้องอันนั้นเลยค่ะ
อ๋อก็คือ
ท่านหยิบจากย่ามมาอันไหนก็ให้อันนั้น
อ่าฮะ คืออันนี้คือเรื่องจริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบว่าอ่ะทำบุญหลวงปู่หยิบให้เองเลยบางคนได้จัมโบ้หนึ่งได้ยันดวงได้ได้เป็นพิมพ์ปกโพหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือเลือกไม่ได้เลย
ค่ะ เลือกไม่ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้คือเรื่องจริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและรบกวนขอถามคุณป้านะคะว่าถ้าคุณป้าอยู่มานานขนาดนี้คุณป้าห้อยพระรุ่นอะไรอยู่คะ
พระปลดหนี้ปิดตาปลดหนี้ค่ะ
อ๋อไหนน้องดาขอดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
อ๋อคุณป้าห้อยเป็นปลดหนี้นะคะหลังยันนะนะคะแช่น้ำมนต์หรือเปล่าคะคุณป้า
ค่ะพิมพ์ปลดหนี้ค่ะ ไม่แช่ค่ะ แต่อันนี้ป้าโดนน้ำ
<laughs> อ๋อคุณป้าโดนน้ำก็เลยออกจะเป็นมีคราบขาวๆหน่อยก็คือคุณป้าไว้อ่าไว้ห้อยนั่นเองนะคะแต่พุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหมคะคุณป้า
เหมือนแช่น้ำมนต์ ค่ะ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
ห้อยมานาน
ใครได้ใช้ ใครได้ใช้แล้วจะได้ทุกคน
จะได้ปลดหนี้ปลดสินสมชื่อแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
แล้วคุณป้าห้อยปลดหนี้องค์นี้องค์เดียวเลยไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
คุณป้าเมื่อก่อนนี้ใช้จัมโบ้สองนะคะ
อ๋อคุณป้าห้อยจัมโบ้สอง
ก็ได้พุทธคุณจากจัมโบ้สองมากมาย
อ๋อมากมายเลย
ค่ะ หลายหลายอย่างมาก
ค่ะ พอยกตัวอย่างให้กับผู้ชมได้ทราบได้ไหมเอ่ย
เมตตาแล้วก็แคล้วคลาด
อ่าค่ะ
นะคะ ไปไหนก็แคล้วคลาดค่ะ
อืม
ป้าเคยมีครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ไปเที่ยวลมสักอะค่ะ
ค่ะ
แล้วหลง
แล้วหลง
หลงกับคณะ
อือฮึ
คนเดียวเลยค่ะ
อ๋อหลงไปคนเดียวเลยอือฮะ
ค่ะ อยู่ใน ใน ใน ในป่า ป่าสักอะค่ะ
ค่ะ
มันเหมือนแบบมีอะไรไม่รู้ให้เดินเที่ยว
ค่ะ
จนกระทั่งมีรถบีบแตรเลยรู้สึกตัว แล้วเขาไปกันหมดแล้ว
อุ้ย ขนลุกเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เลยสี่โมงเย็นแล้วมันมืด มันเริ่มจะมืดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ในป่าใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
พอดีญาติอะขับรถกลับมารับ
อ๋อ
ป้าก็ไม่สบายใจแล้วล่ะ ว่า
อ่าฮะ
ว่าเขาไปกันหมด
อ่าฮะ
แล้วก็ กำหลวงปู่ไว้ตลอดเลยว่า
อืม
หลวงปู่ช่วยลูกด้วยนะ ช่วยลูกด้วยนะ อย่าให้ลูกหลงนะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายก็ได้กลับ
ได้กลับปลอดภัยใช่ไหมคะ
<laughs> ปลอดภัยค่ะ
ค่ะก็คือดาวต้องบอกเลยนะคะหลวงปู่โต๊ะเนี่ยแม้เมตตาแคล้วคลาดอยู่แล้วเนอะใครนับถือใครศรัทธาก็ยิ่งมียิ่งได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นเองนะคะอย่างวันนี้ดาก็ขอขอบพระคุณคุณป้าแจวมากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์ให้กับผู้ชมได้รับฟังกันขอบคุณนะคะคุณป้า
ค่ะค่ะ ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
คือแหล่งชุมนุมของลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะคะที่ศาลาท่าน้ำนั่นเองค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะเขามุงอะไรกันอยู่
เกียร์ต้องใส่
สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาใครคะเนี่ย พระหลวงพี่นะพระหลวงพี่สยามนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับหลวงพี่สยามกันเลยดีกว่าค่ะค่ะหลวงพี่
พระหลวงพี่สยาม
จ้าเจริญพรจ้าน้องดา
หลวงพี่สยามนะคะวันนี้กำลังดูอะไรกันอยู่คะเนี่ย
จ้า อ๋อพระที่หลวงพี่สะสมไว้จ้ะ
อ่าหลวงพี่สะสมไว้ที่เอามา
ที่เอามาลูกศิษย์ลูกหาชอบมาขอดูกัน
เอา ชอบมาขอดูกัน
อ่า ก็คือ
ก็มาพบกันที่ศาลาท่าน้ำ
ใช่จ้ะส่วนมากหลวงพี่จะอยู่ตู้พระ
อ๋อค่ะและนี้หลวงพี่ชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษคะ
จ้ะ ก็ตอนนี้ก็จะชอบจัมโบ้
โอ้โหหลวงพี่
จัมโบ้
หลวงพี่จัมโบ้สองสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะดาบอกเลยว่าเยอะมาก
ครับ ครับ
เดี๋ยวขอส่องหน่อยดีกว่า
ได้ได้ครับได้ครับ
แล้วหลวงพี่ชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษคะเนี่ย
ก็จะมีจัมโบ้ของเงินล้านแล้วก็ตุ๊กตาเล็กครับ
จัมโบ้สองเงินล้านและตุ๊กตาเล็กนะคะ
ตุ๊กตาเล็กครับ ครับ
ดาหากล้องก่อน
อ่า
หลวงพี่เก็บจัมโบ้นะคะเป็นเนื้อตังอิ้วหมดเลยดาบอกเลยว่าถ้าเนื้อตังอิ้วเนี่ยไม่มีเรทราคากลางนะคะอยู่ที่ความพอใจเพราะว่าพระสวยมีเสน่ห์
ใช่ครับผม
ก็จะมีแค่องค์นั้นองค์เดียวนะคะซึ่งมันคือความภาคภูมิใจของคนที่ได้เป็นเจ้าของแล้วก็ได้ส่องนะหลวงพี่นะ
ครับ อ่า ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าหลวงพี่เก็บเนี่ยก็คือว่าอ่าใบลานเนี่ยมันมีหลายลักษณะก็คือการขึ้นตังอิ้วมันต่างกัน
อ่าใช่ค่ะ
ขึ้นมากขึ้นน้อยบางองค์ขึ้นเป็นลายเสือ
อ่าใช่
นะฮะ
บางบางองค์ขึ้นเป็นช็อกโกแลตเนื้อแห้งเนื้อฉ่ำ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะและส่วนใหญ่แล้วถ้าตังอิ้วด้านหลังก็จะคาบแป้งเนอะ
ครับ ใช่ครับขาวขาว
ก็จะเป็นอ่าจะเป็นขาวๆมันก็คือเขาจะเรียกว่าเป็นตังอิ้วที่ครบฟอร์มนั่นเองนะคะก็คือด้านหน้าตังอิ้วด้านหลังคาบแป้งค่ะ
ใช่ครับ เนี่ยครับ อย่างอย่างองค์นี้ก็เนี่ยครับครับเป็น
เนี่ยนะคะองค์นี้นะคะจะออกเป็นช็อกโกแลตเนื้อฉ่ำ
ครับ <laughs>
และด้านหลังนะคะก็จะมีคราบแป้งบางๆจะเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับเป็นเป็นเป็นแทบทั้งเป็นแทบทั้งหมด
ยันดวงก็จะเป็นนะคะแล้วก็จัมโบ้อ่า
ใช่ครับผม
จัมโบ้สอง
ใช่ครับ
โอ้แต่หลวงพี่เก็บเนื้อช็อกโกแลตกับตังอิ้วหมดเลยนะคะจัมโบ้
ครับอันนี้จะเป็นลายเสือหน่อยครับ
อ๋อองค์นี้จะมีลายเสือช่วงช่วงหน้าแข้งนะคะ
หน้าแข้งครับครับ ครับครับ
อ๋อหลวงพี่ก็จะมาพูดคุยส่องพระกันตรงศาลาตรงนี้ก็คือสำหรับลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมจะเจอกันประจำครับวันหยุดแล้วก็ว่าวันธรรมดาก็มีมากมาบ้างประปราย
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีตุ๊กตาเล็กด้วยหลวงพี่จะเก็บจากเกสรเนาะตุ๊กตาเล็ก
ตุ๊กตาเล็ก ใช่ครับ ใบลานหาไม่ได้ครับ
ใบลานหาไม่ได้อื
หาสวยๆไม่ได้
ม
ครับครับโชคดีนะครับ ครับครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณหลวงพี่มากเลยนะคะที่
จ้าโชคดีมีความสุขนะ
ให้เกียรติความรู้เล็กๆน้อยๆกับผู้ชมเนาะนมัสการค่ะ
ครับ ครับผมอ่าเจริญพรจ้ะอ่ามีแต่ความสุขความเจริญ
ค่ะ ค่ะ
ปลอดภัยไร้โรคโชคดีมีเงินทรัพย์สินเพิ่มพูนลาภยศสรรเสริญเจริญตลอดกาลและขอบารมีหลวงปู่โต๊ะคุ้มครองคุ้มครอง
ค่ะ
นะครับ
สา
ครับ
ธุค่ะหลวงพี่ค่ะ
อ่า
วันนี้นะคะดาก็นำอาหารปลานะคะ มาให้ปลา ยี่สิบ โล อยากเทไปเลยอะ่ะ ถ้าตักอย่างนี้เมื่อไหร่หมดเนี่ย โอ้ เทเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าตักน่าจะอีกนานลากเลย เป็นผู้หญิงยุคใหม่ต้องแข็งแรงถึกทนนะคะ ไป เทเลยนะคะ อ้าวถุงหล่นไปด้วย มันเก็บไม่ได้แล้ว
อันนี้คือ
ค่ะ วันนี้นะคะดาก็พามากราบนมัสการหลวงปู่โต๊ะนะคะ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่นะคะ
เพราะส่วนมากจะถ้าเป็นธรรมดาจะแบนหมดเลย อันนี้ก็เรียกว่าสไลเดอร์
ดาต้องขอขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตาม
สไลเดอร์จะ จะหายากอ่ะ
และเป็นกำลังใจมาให้ดาโดยตลอดในปีนี้นะคะ
คือบล็อกมันจะ
ดาขอให้ทุกคนมีความสุข
แล้วอะไรว่าคือที่ที่พิมพ์ใหม่อ่ะ
และก็รวยรวยเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านเลยนะคะ
เขาแกะบล็อกใหม่ไงเพราะคือบล็อกบล็อกมันชำรุดไง
และที่สำคัญนะคะอย่าลืมติดตามนะคะ
มันเป็นจะเป็นบล็อกสอง
ว่าดาจะไปทำคลิปใหม่ดีๆที่ไหนนะคะ เช่าพระอะไร และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ฝาก subscribe ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะด้วยนะคะอ่าอย่าลืมมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ อย่าลืมคิดถึงดานะคะ เปลี่ยนพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเป็นเงินสดง่ายๆกะดาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ